หลายครั้งที่ชีวิตเจอกับปัญหา ทำให้ใจเธออ่อนล้าลงบ้างไหม ฉันถามด้วยความรัก ถามด้วยความห่วงใย ไม่ได้ดูถูกเธอ หวังแล้วก็ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป ฉันรู้มันยากนะที่รักฉันนั้นปลอบใจ เธอเหลือเกิน เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย แล้ววันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน คุณเขาหรือความงามด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึง ปลายทาง ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย แล้ววันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เรา ก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน คุณเขาหรือความน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึง ปลายทาง
v10 น้องบอสครับ ไข่เจียวนะครับและไข่เจียวหมูสับ ซึ่งคุณแม่เพิ่งทำมาสดๆเลยนะครับ วันนี้ ของโปรดของน้องบอสก็ได้กินไปแล้วนะครับเป็นไข่เจียวหมูสับแล้วถ้าสังเกตให้ดีเมื่อกี้ผมไม่ได้ทัก น้องบอสเหมือนจะรู้ตัวนะครับว่าถ้าพูดถึงไข่เจียววันนี้คุณแม่ต้องนำไข่เจียวมาให้น้องบอสถอดเหล็กดัดฟันออกเพื่อกินไข่เจียวครับ ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับขอบคุณครับ ฟังคอมเมนต์ครับ เริ่มที่ครูตานะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องบอส
สวัสดีครับ
ค่ะครูเลยซึ้งไปด้วยเลยนะคะ บอสมีน้ำเสียงที่น่าฟังนะคะเป็นเอกลักษณ์มากเลยแต่ว่า ในเพลงเพลงนี้ค่อนข้างเป็นเพลงที่มีความสำคัญตรงเนื้อของเพลงเนื้อหาของเพลงนะคะแล้วก็ทำนองจะเรียบๆเพราะฉะนั้น point ของเพลงนี้คือต้องเล่าเรื่องทุกประโยคให้มันน่าสนใจนะคะแต่สำหรับน้องบอสวันนี้ยังอาจจะแบบเรียบๆไปนิดนึงความหนักแน่นในการเล่าเรื่องอาจจะน้อยไปหน่อยนะคะอันนี้อยากให้ฝึกเพิ่มเติมอีกหน่อยนะคะแต่ว่ารวมๆดีค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณไก่ครับ
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอสครับ คุณแม่ฟังก็หายเหนื่อยแน่ๆเลยนะเพลงนี้ นะครับ ตอนนี้เริ่มเดินออกจากห้องคาราโอเกะมาแล้ว เริ่มใช้ของที่ตัวเองมีนะครับได้เป็นละสายตาดีมากตอนที่มองคุณแม่ร้องตอนประโยคแรกๆนะครับช่วงแรกๆดีมากเลยแต่พอหลุดจากนั้นมาเนี่ยเรายังใช้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับให้จำความรู้สึกในการใช้อารมณ์ร้องเพลงออกมาตรงนี้สำคัญมากวันนี้มีจุดพัฒนาตรงนี้อยู่เยอะเลยนะครับแล้วก็ไดนามิกมันก็มาตามด้วยถึงแม้จะน้อยไปหน่อยอย่างที่ครูตาลบอกนะครับแต่ว่าพี่ว่า มันทำให้เรา เริ่มโตขึ้นมาแล้วนะครับต้องไปฝึกเยอะๆแต่จุดหนึ่งก็คือว่าเมื่อเวลาเราขยับตัวเหมือนกันภาษาร่างกายยังไม่ค่อยออกนะครับหลายๆคนเมื่อกี้เราเดินมาพอมาโยกเนี่ยมันก็จะดูแปลกๆละมันจะเหมือนเด็กนะครับเดินมาตอนจบเดินวนหนึ่งรอบโค้งนะฮะพวกนี้ก็จะดูแปลกๆเพราะฉะนั้นตรงจุดพวกนี้ค่อยๆแก้ไปนะครับถือว่าวันนี้มีพัฒนาขึ้นแต่ว่ายังต้องไปทำการบ้านเยอะๆเลยครับโชคดีครับบอสครับ
ขอบคุณครับ
คุณปังครับ
สวัสดีครับน้องบอส
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ว่าพัฒนาแต่ฝีมือการร้องเพลงนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือหน้าตาเนี่ยพัฒนามากเลยหล่อขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
สวัสดีครับ
อย่างที่พี่ตาลกับพี่ไก่บอกนะ อันนี้สำคัญคือ dynamic เพลงเมื่อสักครู่เป็นเพลงช้านะครับ จังหวะเรื่อยๆ เราต้องยิ่งมี dynamic คมๆชัดๆนะครับ อีกอย่างเราเป็นคนอ่อนเรื่องจังหวะนะครับสองส่วนเนี่ยต้องไป พัฒนาขึ้นอีก เวลาร้องสังเกตไหมมันจะยืดไปหมดเลยคำมันจะยาวยาวเกือบทุกคำเลย ทำให้มีโอกาสเพี้ยนง่ายมากในโน้ตยาวๆนะครับ ต้องไปปรับปรุง แต่สิ่งหนึ่งที่พี่ชอบมากเลย บอสเนี่ยชอบนมเหมือนพี่เลยนะครับ คือการกินนมเนี่ยจะทำให้เราแข็งแรง อย่างเด็กๆนี่ก็กินนะ นี่พี่อย่างนี้พี่ทุกวันนี้ยังกินอยู่เลยนะครับ อย่าทิ้งนะครับ ขอให้โชคดีครับ
ครับขอบคุณครับ
เชียร์บอสโหวต V10 ครับ